นางเงือกเป็นที่รู้จักกันในฐานะสิ่งมีชีวิตในตำนานเทพเจ้ากรีก เธอเป็นลูกสาวของแม่น้ำอะเคโลส และเป็นหนึ่งในเหล่ามิว แม้ว่าเราจะสามารถพบข้อเสนอทางลำดับวงตระกูลอื่นๆ ก็ตาม เดิมทีชาวกรีกถือว่านางเงือกเป็นครึ่งผู้หญิงครึ่งนก แต่เมื่อพิจารณาว่าเรื่องราวในตำนานทั้งหมดเปลี่ยนแปลงไปตามประเพณีอยู่เสมอ เราจึงพบว่านางเงือกกลายเป็นครึ่งปลาครึ่งผู้หญิงหลังจากทะเลาะกับมิว ซึ่งเป็นป้าของพวกเธอจากมุมมองของลำดับวงตระกูลในตำราโบราณ นางเงือกไม่ได้ปรากฏตัวอยู่คนเดียวแต่ปรากฏตัวเป็นกลุ่มสองหรือสามตัว ไม่เพียงแต่ในน้ำเท่านั้นแต่ยังนั่งอยู่บนแนวปะการังรอเรือมาถึง คำอธิบายของไซทันก็คล้ายกันโดยชาวกรีกเป็นบุตรของโพไซดอน เทพเจ้าแห่งท้องทะเลและชาวโรมันเป็นเนปจูน ไซทันเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีส่วนบนของร่างกายเป็นรูปร่างมนุษย์และส่วนล่างเป็นหางปลา ไซทันมีพลังในการทำให้คลื่นลมที่โหมกระหน่ำพัดเปลือกหอยสงบลง หากเรามองย้อนกลับไปในประวัติศาสตร์ เราจะเห็นว่านางเงือกปรากฏตัวครั้งแรกตามภาพวาดบนถ้ำในยุคหินตอนปลายเมื่อประมาณ สามหมื่น ปีก่อน ซึ่งเป็นช่วงที่มนุษย์มีอำนาจควบคุมผืนดินอย่างแข็งแกร่งและเริ่มเดินเรือในทะเล ชื่อภาษากรีกว่าเซเรนมีความหมายว่าเชือก ส่วนนางเงือกก็มีความหมายว่าผู้ที่ผูกหรือคว้า โดยหลักแล้ว เหล่ากะลาสีเรือจะล่อลวงและร่ายมนต์สะกดด้วยเสียงเพลงที่ไพเราะ เพลงเหล่านี้ช่างน่าหลงไหลและดึงดูดผู้คนได้ไม่น้อย เพราะทำนองเพลงเต็มไปด้วยคำสัญญา จึงเป็นที่มาของสำนวนวรรณกรรมว่า เพลงไซเรน ตลอดประวัติศาสตร์เราจะเห็นได้ว่าแรงดึงดูด ดังกล่าวไม่ได้เกิดจากการร้องเพลงที่ไพเราะเท่านั้น แต่ยังรวมถึงความเป็นผู้หญิงด้วย สิ่งมีชีวิตชนิดนี้มีลักษณะเฉพาะคืออาศัยอยู่ระหว่างสองโลก คือทะเลและโลกหรือระหว่างชีวิตและความตาย เพราะเราพบนางเงือกเป็นสัญลักษณ์แห่งงานศพที่ร่วมร้องเพลงกับผู้ที่เริ่มต้นการเดินทางสู่โลกหลังความตาย เป็นที่ทราบกันดีว่าข้อความลายลักษณ์อักษรฉบับแรกที่กล่าวถึงนางเงือกคือโอดิซี แต่ในฐานะตำนานหรือเรื่องเล่าปากต่อปาก เราพบนางเงือกมากขึ้นในส่วนอื่นๆของโลกในตะวันออกกลาง เรื่องราวเกี่ยวกับนางเงือกปรากฏให้เห็นครั้งแรกในอัสซีเรียเมื่อ หนึ่งพัน ปีก่อนคริสตกาล โดยที่อาทากาติสเทพธิดาซีเรียผู้ปกครองท้องทะเล ได้รับการสถาปนาและบูชาพร้อมกับปลาในวิหารที่เต็มไปด้วยบ่อน้ำขนาดใหญ่ในประเทศจีน นิทานปรัมปราจีนหลายเรื่องกล่าวถึงนางเงือกว่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่น่าอัศจรรย์ มีความสามารถและมีความสามารถรอบด้าน ซึ่งน้ำตาของนางเงือกสามารถกลายมาเป็นไข่มุกได้ นอกจากนี้นางเงือกยังพบเห็นได้ในเสาแบบโรมาเนสซึ่งมีความโดดเด่นรวมกับนีเรียดและฮาปี้ ในไอร์แลนด์เราพบเมโรซึ่งเป็นสายพันธุ์ที่มีตัวเมียเทียบเท่ากับนางเงือกยกเว้นมีเยื่อหุ้มมือ ในตำนานของสกอตแลนด์มีซีสหรือสาวคลื่นนางเงือกพิเศษที่มีครึ่งล่างเป็นปลาแซลมอน ในเวลมีตำนานเล่าว่าในศตวรรษที่หกนางเงือกชื่อมูก้าซึ่งแปลว่าผู้หญิงที่มาจากทะเลถูกจับ เธอถูกสอนให้พูดภาษาพื้นเมืองและเรียนรู้การเย็บผ้าและพูดคุย แต่เธอก็ไม่เคยสูญเสียความสามารถในการใช้ชีวิตในน้ำ ในสเปนมีตำนานที่มีชื่อเสียงเกี่ยวกับไซเรนูกาจากแคว้นแคนตาเบรีย ซึ่งเป็นนางเงือกที่เคยเป็นมนุษย์ แม่ของเธอเบื่อหน่ายกับการไม่เชื่อฟังคำสั่งห้ามไปที่หน้าผา จึงตะโกนว่าขอพระเจ้าประทานให้เธอกลายเป็นปลาและเป็นเช่นนั้นจริงๆการพบเห็นนางเงือกที่มีชื่อเสียงที่สุดครั้งหนึ่งเกิดขึ้นโดยคริสโตเฟอร์โคลัมบัสเอง โดยเขาได้เขียนไว้ในสมุดบันทึกของเขาว่าเขาเคยเห็นนางเงือกสามตัว แต่นางเงือกเหล่านั้นไม่ได้สวยงามอย่างที่เห็นซึ่งทำให้นางเงือกมีใบหน้าเหมือนมนุษย์ การประเมินนี้เหมาะอย่างยิ่งในการอธิบายทฤษฎีที่ว่าการพบเห็นนางเงือกนั้น มักเป็นการพบเห็นพยูนวอลรัสและสัตว์อื่นๆแต่วรรณกรรมที่นำนางเงือกเข้าสู่ประวัติศาสตร์คือโอดิซี ที่เขียนโดยโฮเมอร์ซึ่งอธิบายว่าฮีโร่ชื่อยูลิสซิสผูกตัวเองไว้กับเสากระโดงเรือ เพื่อฟังเพลงของนางเงือกโดยไม่เป็นอันตรายแม้ว่าเขาจะไม่ใช่คนเดียวที่รอดมาได้ แต่ลูกเรือของเรืออาโก้ที่ควบคุมโดยเจสันก็รอดมาได้เช่นกัน พวกเขาสามารถหลบหนีจากท่วงทำนองอันไพเราะได้ด้วยความช่วยเหลือ ของนักดนตรีผู้ยิ่งใหญ่ชื่อออฟิอุสลูกชายของอพอลโล ซึ่งเดินทางไปกับพวกเขาและสามารถหลีกเลี่ยงนางเงือกได้ด้วยเพลงวิเศษ ชาวคริสต์มองว่าการร้องเพลงที่เย้ายวนใจนั้นเป็นการปลุกเร้าความใคร่ ต่อมาการล่อลวงของนางเงือกก็ไม่ใช่สิ่งที่ผู้คนสามารถได้ยินเพื่อให้กลายเป็นสิ่งที่มองเห็นอีกต่อไป ภาพที่แสดงถึงนางเงือกคือภาพของเหล่าสตรีแห่งสายน้ำ ซึ่งสวยงามมากและแสดงท่าทางยั่วยวนให้ผู้ที่เห็นได้เห็นได้เห็น กวีโรแมนติกชาวเยอรมันมักจะพูดถึงสัตว์ประหลาดและสิ่งมหัศจรรย์ที่พบในนางเงือกว่าเป็นรูปแบบใหม่ ในช่วงเวลานั้นเองนางเงือกที่โดดเดี่ยวถูกค้นพบในแม่น้ำเยอรมัน และนางเงือกยังถูกเข้าใจผิดว่าเป็นนางเงือกสาวและนางเงือกสาว บางครั้งนางเงือกก็ใช้เสียงเป็นอาวุธยั่วยวน แต่บางครั้งก็เป็นความงามของนางเงือกที่ดึงดูดผู้คน เพราะเราสามารถเห็นนางเงือกในมุมหนึ่งขณะมองตัวเองที่กระจกและหวีผมยาวของนางเงือก ในทางกลับกันจิตรกรยุคหลังโรแมนติกจินตนาการว่านางเงือกดูก้าวร้าวมากขึ้น โดยกระโดดข้ามลูกเรือจากทะเลซึ่งเป็นภาพทั่วไปของ สตรีร้ายในศตวรรษที่ สิบเก้า ในทางตรงกันข้าม ความโรแมนติกยังสร้างนางเงือกที่หลงใหลในความรัก ซึ่งปรารถนาจะเปลี่ยนแปลงตัวเองและกลายเป็นผู้หญิงโดยเปลี่ยนหางเป็นขา นิทานเรื่องเงือกน้อยที่เขียนโดยฮันคริสเตียนแอนเดอร์เซนเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนของเรื่องนี้ ดังนั้นเมื่อมีการปรับปรุงให้ทันสมัย นางเงือกจะกลายเป็นเสียงสะท้อนของสิ่งมีชีวิตที่เย้ายวนใจในสมัยก่อน ทุกสิ่งที่เป็นตำนานจะระเหยไปและแม้แต่กลายเป็นเรื่องไม่สำคัญ ดังนั้นจาก Sirenus Mediterranean Academy เราจึงต้องการที่จะมอบเวทมนต์และความลึกลับที่สูญหายทั้งหมดให้กับนางเงือกเหล่านี้เพื่อเป็นสื่อในการสอนโลกใต้ทะเลประวัติศาสตร์และเรื่องราวของแมนอสเทรมหรือทะเลเมดิเตอร์เรเนียน